กดติดตามแล้วกรุณากดกระดิ่ง มิฉะนั้นคุณจะพลาดบางคลิป ต่อเนื่องจากวันก่อนที่เราได้นำเสนอ ข้อมูลของ All-New Ford Ranger Generation ต่อไป ว่ามีคุณสมบัติทางเทคนิคในเบื้องต้นเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่ได้มีภาพหลุดของ Ranger โฉมใหม่หมดทั้งคัน ถูกปล่อยออกมาเมื่อหลายเดือนก่อน ล่าสุดมีความคืบหน้าเกี่ยวกับรถกระบะพันแกร่งรุ่นท็อปอย่าง Ranger Raptor Generation ใหม่ ที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวตาม Ranger รุ่นมาตรฐานมาติดๆ โดยพันธมิตรของเราอย่าง Car Expert ได้เปิดเผยข้อมูลต่างๆของ Ranger Raptor ทั้งรุ่นที่จะทำตลาดในสหรัฐอเมริกาและทั่วโลก ซึ่งรวมถึงไทย ที่ครอบคลุมในเรื่องขุมพลัง ระบบกันสะเทือน รวมถึงรูปโฉมว่าจะออกมาแบบไหน เดิมที Ranger Raptor ใช้แพลตฟอร์ม T6 เป็นพื้นฐาน ที่มีโครงสร้างตัวถังที่ได้รับการปรับแต่งใหม่ ให้ต่างไปจากของ Ranger รุ่นมาตรฐาน ซึ่งรวมถึงคอยล์สปริงที่มาพร้อมระบบกันสะเทือนจาก Fox Racing ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อรถกระบะรุ่นนี้โดยเฉพาะ ดิสเบรกมีทั้ง 4 ล้อ และระบบวัดลิงก์ที่ช่วยให้เพลาเคลื่อนที่ขึ้นลงได้อย่างอิสระ ซึ่งประสบการณ์ที่ได้จากการพัฒนาแพลตฟอร์มของ Ranger Raptor Generation ปัจจุบัน ได้ถูกนำไปใช้ในการพัฒนา Ranger รุ่นมาตรฐานเวอร์ชันอเมริกา ซึ่งใช้ขุมพลังเบนซินเทอร์โบ EcoBoost ความจุ 2.3 ลิตร แต่ช่วงล่างยังเป็นแบบแหนบซ้อนอยู่ ก่อนหน้านี้ในปี 2018 พอล แมริก บรรณาธิการบริหารของ Car Expert ได้สัมภาษณ์เทรเวอร์ เวสทิงตัน ซึ่งในขณะนั้นเป็นรองประธานฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ของ Ford Asia Pacific ซึ่งเวสทิงตันเผยว่า ทางบริษัทยังไม่มีการพิจารณาการใช้เครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบ หรือเครื่องยนต์เบนซินสำหรับ Ranger Raptor เพราะตลาดเกือบจะทั้งหมดกว่า 200 ประเทศทั่วโลก นิยมใช้รถกระบะเครื่องยนต์ดีเซล ซึ่งไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องนำเสนอสินค้าที่ลูกค้าไม่ให้ความสนใจ อย่างไรก็ตาม หลังจากบทความสัมภาษณ์ได้ถูกเผยแพร่ออกไป กลับมีเสียงตอบรับในทิศทางตรงกันข้าม ว่าลูกค้าจำนวนมากต้องการรถกระบะที่มีขุมพลังที่ใหญ่ขึ้น โดยในปัจจุบัน Ranger Raptor ใช้ขุมพลังดีเซล 2.0 ลิตร ที่แบกน้ำหนักรถถึง 2,342 กิโลกรัม มีอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลา 10.5 วินาที ซึ่งน้ำหนักตัวที่มากนี้ อาจจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ Ford ตัดสินใจเปิดตัว Ranger Raptor Generation ใหม่ ที่มาพร้อม 3 ขุมพลังทางเลือกดังต่อไปนี้ ในตลาดออสเตรเลียและเอเชีย รวมถึงไทย All New Ranger Raptor จะมาพร้อมขุมพลัง 2 รุ่นด้วยกัน คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 4 สูบ ความจุ 2.0 ลิตรบล็อกเดิม ที่ให้กำลังสูงสุด 210 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ส่งกำลังไปขับเคลื่อนล้อหลัง มาพร้อมระบบขับเคลื่อน Selectable 4-Wheel Drive อีกหนึ่งขุมพลังก็คือ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ V6 ความจุ 3.0 ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุดถึง 255 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 600 นิวตันเมตร ที่ในปัจจุบันมีใช้กับรุ่น F150 จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด มาพร้อมระบบขับเคลื่อน Permanent All Wheel Drive เช่นเดียวกับ Volkswagen Amarok โดยมีโหมด Selectable Low Range มาให้ด้วย สำหรับตลาดสหรัฐอเมริกา ขุมพลังที่มากับ Ranger Raptor ใหม่ก็คือ เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ EcoBoost V6 Nano ความจุ 2.7 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 325 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 542 นิวตันเมตร ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้เป็นข้อมูลที่ทาง Car Expert อ้างว่า ได้รับมาจากแหล่งข่าว ซึ่งมีการส่งภาพถ่ายหน้าจอคอมพิวเตอร์ ที่แสดงเห็นรายละเอียดทางด้านเทคนิคบางส่วน ของรถต้นแบบ All New Ranger Raptor ตามภาพที่เห็นอยู่นี้ โดยระบุว่าเป็นรุ่น Ranger ปี 2021 ซึ่งขุมพลังที่ว่ามีการทดสอบในประเทศออสเตรเลียอีกด้วย จากรหัส VIN ในเอกสารดังกล่าว ซึ่งใช้สำหรับสินค้ารถยนต์ที่จำหน่ายในแดนจิงโจ้ ในขณะที่เอกสารอีกชุดหนึ่ง เป็นเอกสารประกอบการจดสิทธิบัตรในสหรัฐอเมริกาเมื่อปี 2018 ซึ่งแม้ว่าภาพประกอบจะยังเป็น Ranger Raptor โฉมปัจจุบันก็ตาม แต่สิทธิบัตรดังกล่าวมีอายุไปจนถึงปี 2023 และสามารถขยายไปได้อีกจนถึงปี 2028 ซึ่งเป็นไปได้ว่าในแผนเดิม Ford ต้องการเปิดตัว Ranger Raptor ในสหรัฐอเมริกาก่อนหน้านี้ แต่ต้องเลื่อนออกไป จากการที่ต้องรอขุมพลัง EcoBoost V6 Nano บล็อกใหม่ที่ว่าทำให้การเปิดตัวรถกระบะรุ่นนี้ในสหรัฐอเมริกา ถูกยกยอดไปไว้ใน Ranger Raptor Generation ใหม่ ในด้านรูปโฉม Car Expert ได้ทำภาพจำลองขึ้นมา โดยใช้พื้นฐานมาจากภาพหลุดเมื่อหลายเดือนก่อน และภาพจำลองของ Ranger รุ่นมาตรฐานที่ทำขึ้นมาก่อนหน้านี้ โดยได้เพิ่มความแข็งแกร่งในรถสไตล์ออฟโรดเข้าไป จึงได้ภาพที่เห็นอยู่นี้ โดยกระจังหน้ามาพร้อมตะแกรงรูปรังผึ้ง ไฟ daytime รูปตัว C โดยคาดว่า Ford จะติดตั้งชุดไฟ LED แบบ multi-beam มาให้เหมือนกับ Focus รุ่นใหม่ โดยไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED เช่นกัน โดยคาดว่าบางอุปกรณ์จะมีมาให้เฉพาะตลาดอเมริกา อาทิ หน้าต่างบานหลังแบบสไลด์ได้ การตกแต่งด้วย part ทั่วไป คาดว่าจะไม่หนีไปจาก Ranger Raptor โฉมปัจจุบันมากนัก ไม่ว่าจะเป็นคิ้วซุ้มล้อสีดำที่ช่วยปกปิดระบบช่วงล่างของ Fox Racing รุ่นใหม่ ที่จะมาพร้อมเทคโนโลยีระบบวาล์วแบบใหม่ โดยระบบกันสะเทือนนี้จะรองรับระยะยุบได้มากขึ้น และการไต่พื้นที่ขรุขระที่เต็มไปด้วยก้อนหินขนาดใหญ่ได้ดีกว่าเดิม นอกจากนั้นยังมีโหมดจัมป์ที่สามารถรับมือกับการกระแทกหนัก เพื่อให้ผู้โดยสารภายในได้รับแรงกระแทกที่น้อยที่สุด ห้องโดยสารภายในมาพร้อมระบบ Infotainment Sync 4 ที่คาดว่าจะมากับจอแสดงผลแบบแท็บเล็ตขนาดใหญ่แนวตั้ง เหมือนกับในรุ่น Mustang Mach-E โดยจอแสดงผลการขับขี่จะเป็นจอแบบ Full LCD ทดแทนแบบเดิมที่เป็นแบบอนาล็อก การตกแต่งภายในคาดว่าจะเป็นหน้าที่ของ Ford Performance ที่มีทั้งเบาะนั่งจาก Recaro Paddle Shifter ก็มีขนาดใหญ่ขึ้น เป็นต้น อย่างไรก็ตาม Car Expert ได้ลองติดต่อไปทาง Ford Australia เพื่อขอคำยืนยันเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆเหล่านี้ แต่คำตอบที่ได้จากเดเมียน สไมล์ผู้จัดการฝ่ายสื่อสารผลิตภัณฑ์ของ Ford Australia ก็คือ ทาง Ford ยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลใดๆ เกี่ยวกับ Ranger Generation ใหม่ได้ในขณะนี้พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ